ค่ะวันนี้ Nattaya จะพาเพื่อนมาเที่ยวนะคะ วัดถ้ำกินนรีนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเร็วเรามา เรามาเดินไปด้วยกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ หินหัวสิงโตนะคะ จะเดินไปแล้วนะคะ แล้วก็จะมีเซลฟี่ไปกลางทางนะคะ
ก็ได้
หินปลาโลมานะคะ อย่างสวยเลยนะคะ
เขากับบัญญาพยามันตอด
ตายแล้ว
อันไหนคะคือโลมา
เทโลมา
ยังไงโลมายังไงโลมากำลังนอนอยู่นั่นน่ะ
ลงมาเห็นบ่นั่น
โลมาเกยตื้นหรือเปล่าคุณแม่
เห็นโลมาไหม
ถ่ายโลมาหน่อย
โลมาเกยตื้นนะเนี่ย
เห็นไหมโลมาน่ะน่ะ
มีโลมาเกยตื้นด้วยนะคะ
เราอันน้ำมันเย็นแล้วดีใจ สุดยอดเลย
เอาอยากพูดบ่เป็นตัวงูไปเลย
น่าได้แหงเนาะ
อันนี้ขอนไม้อะ
ทำไมอ่ะ ขอนไม้ไม่เป็นอะไรนะ มันล้มลงมาใช่ไหม
มันมัน
ลงมา
พามันล้มลงมาตามธรรมชาติ
อ้อมอย่าจับ
แล้วมันก็ขึ้นไปได้อีกนะครับ
นางแบบสองสาวนะคะ คุณครูสองคนนะคะ
อ๋อแค่นี้แล้วใช่ไหม
เอาแล้วแต่ครับแล้วแต่นักท่องเที่ยว เอาผมก็ ขั้นขั้น เอาเห็นเห็นบ่ตรงมือเพิ่นจับน่ะหัวเตาเด้
หัวเตา ใช่ใช่น้องนะคนนะจ๊ะ
บ่มีบ่มีแต่กระต่ายเนาะ
ดูขอนไม้ก่อน
ชวนไปเลย
ว่าโลมาเกยตื้นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสบายอาชีพผมนี่แล้ว
สวัสดีนะคะ วันนี้นัตตี้ก็มาถึงอ่าอะไรนะคะ
อันถ้ำปลาโลมา
ถ้ำปลาโลมาแล้วนะคะ รู้สึกว่า หน้าก็จะเปื่อยออกหมดเลยนะคะครีมก็เปื่อยออกมาแล้วนะคะ
อ๋อ จับได้
เราจะมาดูรับชมนะคะ
ไม่ไม่เขาไม่ให้จับโลมา
บรรยากาศของถ้ำโลมานะคะก้อนหินโลมานะคะ
โอ้ปลาลงมาน่ะในบาทในใน
แล้วก็จะมีโลมาตัวจริงด้วยนะคะ
นั่นแม่บาทลงมาเลย
ของคุณยายเดี๋ยวดูนะคะ
เอาเห็นบ่เอาตัวไหน
ตัวแรกน่ะ ใกล้ๆต้นไม้
อันนี้ดูนัตตี้ก่อนนะคะ
ดี
ว่าเป็นยังไง
อ๋อใกล้ๆต้นไม้เป็นแค่หินเฉยๆครับตัวนี้ก็เป็นแค่หิน
ร้อนมากเลยนะคะ
คนนั้นกองก้นใส่นะกองก้นใส่ปลาโลมาน่ะ
ตาได้ขึ้นมาอีกสั้นหนึ่ง
ตอนนี้นั่ง
เนาะ
บรรเทาลง
พักก่อนนะคะ ร้อนมากนะคะ
ตายแล้วเสียกล้วยมา
เองเขาก็เลยฮ้องของขันน้ำมนต์ จ้ะ ไปเลยเจฟี่เข้าไปยาย
คักมาตรงนี้เนาะ
พี่นี่ปาจานดาวเทียมเนาะ
แมน
สวัสดีนะคะ ตอนนี้เราก็จะลงแล้วนะคะ ลงไปที่ไหนนะคะ
องค์ดำค่ะ
ไปองค์ดำนะคะ ตอนนี้ลงบันไดสามขั้นก่อนนะคะ หลังจากที่ขึ้นมาภูเขาแล้วนะคะ รู้สึกว่าจะเหนื่อยมากเหงื่อไหลเต็มตัวเลยนะคะ ตอนนี้ยังไม่เห็นสภาพตอนนี้ให้ มาดูการขั้นตอนกันลงก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงลำบากแค่ไหนนะคะ แต่ก็ มีความสุขนะคะ ได้มาเดินป่าได้รับชมธรรมชาติสวยๆนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นครูอ้อมแสนสวยนะคะ <laughs> เรามารับชม บรรยากาศสวยๆนะคะ ของถ้ำอะไรนะคะ คุณ ถ้ำ
จะไปดูหินนาคานะคะ
ตอนนี้เราจะไปดูหินนาคานะคะ เรามีไกด์นำทางด้วยนะคะ ไกด์แสนสวยนะคะ
น้องดาวค่ะน้องดาว
น้องดาวของเรานะคะ เอา มันกลับไม่ได้แล้ว <laughs> ตอนนี้เรา ก็เดินเลาะลัดตามป่าก่อนนะคะ ดูสภาพนะคะ นี่มีไกด์นำเที่ยวของเรานะคะ
สภาพดูไม่ได้แล้ว
พี่ดาวนะคะ หรือน้องดาวของเรานะคะ ไกด์นำทางแสนสวยนะคะ ที่มาคอย เป็น <laughs> เป็นไกด์นำทางนะว่าต้องไปจุดไหนจุดไหนบ้างนะคะ แล้วก็ดูแลความ เรียบร้อยนะคะ และดูแลความปลอดภัยของพวกเรานะคะ
นี่ค่ะ ขึ้นทั้งนี้ค่ะ
ไอ้น้ำทางกัน
ทางขึ้นองค์ดำนะคะ ก็จะ
หรือเขาเรียกอีกทีนึงก็เป็นหินนาคาค่ะ
หินนาคานะคะ เรียกอีกอีกชื่อหนึ่งก็จะเป็นหินนาคานะคะ เราก็วันนี้เรามา เที่ยวกันสี่คนนะคะ วันหยุดของพวกเรานะคะ สี่วัน ใช้ไปสองวันนะคะ แล้วก็จะกลับไปในโหมดของการทำงานอีกในวันจันทร์นะคะ
ผู้บ่าวบ่มากธรรมชาติ ผู้สาวบ่มาก
เลาะลัดป่า สวยมากเลยนะคะ
ใจ เอาชีวิตให้มันรอดตอนนี้
นี่จะเป็นหัวงูนะคะ
อันนี้นะหัวที่สองนะคะอ๋อยางไปคุณค่ะ
หัวงูเหรอคะนี่
ค่ะหัวงูค่ะ
ก็จะเป็นลำตัวนะคะ
ด้านในจะเป็นลำตัวเข้าไปค่ะ
ดูเอานะคะ
อาหารเป็นโตนั่นจ้ะที่ว่าอยู่นี่ของมันนี่มันหัวงูลำตัวอยู่ด้านในจ้ะอ๋อนี่หัวที่สองอ้อมตาคุณอ้อมไม่ได้ตาใหญ่ อันนั้นแหละค่ะถึงเรือองค์ดำที่ไอ้ไปหน่อยเนาะ
อันนี้หัวหัวไหนหัวงูที่สองคะ
ค่ะอันนี้ค่ะ
หัวงูที่สอง
นี่ไงจมูกเพิ่นอ้อม
ไหนจมูกตาอยู่ไหน
นั่นน่ะตาเพิ่นนี่นี่
ด้านนี้ค่ะ
ตาเขานั่น
เดี๋ยวให้ไกด์บอกนะคะ ไหนตาไหนจมูกนะคะ
อันนี้ด้านนี้นะคะจะเป็นตาท่านค่ะ
เดี๋ยวเราจะดูยังไงนะคะ
นี่นะลูก
ค่ะและจมูกค่ะ
จะดูนะคะ
อันนี้ก็คือทั้งใบหน้าท่านเลยค่ะ
อ๋อใบทใบหน้าของท่านเลยนะคะ มีตามี
มีหูตาจมูกครบหมดเลยค่ะ
ครบหมดเลยนะคะ
ด้านลำตัวจะอยู่ด้านในนะคะ
ลำตัวของเพื่อนจะอยู่ด้านในนะคะ จากที่ไกด์พูดมาค่ะ
ค่ะ แล้วคราวนี้เข้ามาด้านในนี่ก็จะเป็นองค์ดำหินนาคาแล้วแล้วค่ะ
เข้าไปก็จะเป็นหินนาคานะคะ ขององค์ดำนะคะ เดินมาเดิน
นี่ค่ะใหญ่ๆนี่ค่ะจะเป็นองค์ดำท่านลำตัวด้านหัวจะอยู่ด้านบนนะคะ นี่คือลำตัวท่านขดอยู่
เพิ่น ท่านขดอยู่นะคะ นี่คือองค์ดำนะคะ
โอ้ชัดมากเดี๋ยวเรามาก
ค่ะด้านหลังนี้ก็จะเป็นบริวารอีกตัวหนึ่งค่ะ ขดอยู่ด้านขดอยู่ข้างหลังนี่ค่ะ
อันนี้คือองค์ดำนะคะ เดี๋ยวนะคะ
ค่ะ
ขดตัวอยู่นะคะ ข้างหลังเราดูมาดูข้างหลังนะคะ จะเป็นบริวารของท่านองค์ดำนะคะ
นี่ นี่ค่ะด้านนี้
ด้านไหน ข้างหลังจะเป็นบริวารของท่านองค์ดำ
ด้านหัวและลำตัวขดอยู่ค่ะ
อันนี้บริวารนะคะ อันนี้ลำตัวนะคะ
ค่ะ
ข้างบนจะเป็นหัว กฎระเบียบนะคะก็คือ
คิ้วก็หายหมด
ห้ามจับต้องหินเพื่อถ่ายรูปเด็ดขาดนะให้ยืนห่างๆได้นะคะ กฎระเบียบนะคะ ไม่ให้จับที่โขดหิน
ต้องไปยืนถ่ายด้านโน้นมาถึงจะสวยค่ะใช่ค่ะ
ไม่มี เดี๋ยวมายืนนี่
สวยมากเลยนะคะ เป็นลำตัวเลยนะคะ ขดตัวอยู่นะคะ
พี่น้องค่ะให้ได้ค่ะในไกด์
ไปเดินทาง
เอามาเอามายืนตามระดับ
อันนี้หินงวงช้างนะคะ พ่อแม่ลูกนะคะ
เอาภาพหลังๆอย่างเดียวค่ะ
อันนี้ช้างลูกนะคะ
ช้างค่ะ งวงช้าง